สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จะเป็นการอ่านทั่วไปรวมการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูกันก่อนเลยนะคะ ว่าในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชาวธนูคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหนในเรื่องของงานบ้าง มาดูกันเลยค่ะหกเหรียญ ใบแรก หกเหรียญนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ จากการภาคเพียรพยายามของตัวเอง ห้าไม้เท้า อุปสรรคและความยากในเรื่องของงาน สามไม้เท้า การต้องรอคอยผลลัพธ์อะไรบางอย่าง เดท โอ้ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานใหม่ มีเกณฑ์สมัครงานที่ใหม่ หรือมีเกณฑ์มีปัญหาหนักเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะคะ Hermit Strength อดทนให้ผ่านช่วงเวลาเดือนมิถุนายนไปให้ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานจะเริ่มเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวการงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูน่ะ เป็นดาวพุธทีนี้พุธรวนเรมากๆเลย พุธรวนเรมากๆในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ตั้งแต่อันที่จริงตั้งแต่วันนี้ที่เอฟเปิดไพ่ให้นี่ พุธก็ค่อนข้างที่จะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะคะ ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ สุดท้ายชาริออตแต่ว่าสุดท้ายแล้วใต้สำรับ สิบเหรียญ คุณจะเจอสถานการณ์ที่ดีหลังจากที่อดทนผ่านไปให้ได้นะคะ ช่วงปลายเดือนสถานการณ์เรื่องของงานจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง และเงินของคุณก็ค่อนข้างดีเกินหน้าเกินตาเรื่องงานมากๆเลย เรื่องงานคุณมีอุปสรรคมากมายแหละเข้ามา แต่คุณจะมีความสามารถสูงที่สามารถแบบชนะชนะทุกอุปสรรคไปได้นะคะ พิชิตทุกปัญหาผ่านไปได้อย่างแน่นอน ไม่คารนามือชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณมีปรีชาญาณ ความรู้ ความสามารถสูงในการจัดการได้ทุกปัญหาคุณมีไหวพริบดี คุณมีความรู้เป็นเลิศนะคะ เอฟเคย ทำทำงาน <laughs> มีการเล่าเรื่องราว เอฟเคยทำงานกับพี่คนหนึ่งที่เป็นชาวราศีที่เป็นชาวลัคนาธนูนะคะ ทำงานเก่งมาก ทำงานเป๊ะ ทำงานเป๊ะ ถึงงานจะเยอะแค่ไหน ถึงงานจะหนัก หรือมีปัญหาแค่ไหน จะเป็นคนที่นิ่ง เอางานได้อยู่หมัด เป็นคนนิ่งนะคะ แล้วก็จัดการงานยากๆให้กลายเป็นความเรียบร้อยได้นะคะ ก็คือจะเป็นผลมาจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำลัคนานั่นแหละค่ะ ดาวตัวตนก็คือคนผู้ทรงภูมิ มีความรู้มีภูมิปัญญาประจำตน เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการท้าทาย เดือนแห่งความท้าทาย เดือนแห่งการแก้ไขปัญหา แต่คุณจะแก้ ไปได้อย่างดีที่สุดเลย แล้วก็ยอดเยี่ยมเลย แล้วเป็นการแสดงผลงานประจำตนของตัวเองนะคะ จะมีปัญหาพุ่งเข้ามาหาชาวราศีธนูลัคนาธนู จะมีอุปสรรคเรื่องงานพุ่งเข้ามา แต่คุณจะจัดการได้ได้นะคะ คุณจะจัดการได้ถึงแม้มันอาจจะหนักบ้าง เหมือนจะยากมากมายเหลือเกิน ถ้าเป็นคนอื่นรับมือไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นจะรับมือไม่ได้อย่างชาญฉลาดขนาดนี้ แต่พอเป็นคุณปุ๊บ เอาอยู่ เห็นไหมคะ นี่งาน งานมีปัญหาเยอะมากเหมือนวัวกระทิงที่แบบ พ่นไฟ อะไรขนาดนั้นเลย คุณก็ยังจะเอาอยู่ แล้วคุณก็เป็นเหมือนกับช่วงเวลาเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการแสดงผลงาน เป็นเดือนแห่งการแสดงออกถึงภูมิปัญญาและความสามารถประจำตนนะคะ แล้วมีคนเฝ้ามองคุณอยู่ สิ่งที่คุณทำน่ะ มีคนเฝ้ามองคุณอยู่ สิ่งที่คุณแสดงผลงานที่คุณ จัดการนั้นน่ะ คนอื่นๆเขารู้เขาเห็นนะคะ แล้วเขาจะรู้เลยว่าคุณแบบ โอ้โห เก่งจริงๆ เก่งจริงๆ และในอนาคต ผลงานของคุณมันจะแบบเข้าตากรรมการนะคะ อนาคตยังไงก็ตามคุณเหมือนกับจะได้สิ่งดีๆแน่ๆ จะได้สิ่งดีๆแน่ๆ ประคองไปให้ได้ก่อน เอฟคิดว่าชาว ธนูนะคะ ต่อให้คุณเจอเรื่องหนักขนาดไหนก็ตาม เหมือนคุณจะมีพลังใจที่สูงมากๆเลยในเดือนนี้ แสดงว่าเรื่องอื่นจะดีมาก เรื่องงานอาจจะมีปัญหา อาจจะมีอุปสรรคและไม่ได้ดั่งใจ และมีปัญหาเข้ามารอบด้าน แต่คุณมีพลังใจสูงมากในเดือนนี้ เหมือนคุณจะมีความสว่างไสวอยู่กลางใจ คุณจะมีพลังงานพิเศษอยู่ในหัวใจ คุณจะมีแรงบันดาลใจอะไรมากมายจริงๆ ซึ่ง ขัดแย้งกับเรื่องของงานมากๆเลยนะคะ แล้วรายได้ก็ค่อนข้างเข้ามาแบบนี่เงินก้อนใหญ่อีกแล้วที่ได้เงิน สิบเหรียญที่สุดของที่สุดแห่งความรวยช่วงเวลาช่วงเวลาแห่งการกอบและโกยนะคะ เรื่องเงินขัดแย้งกับเรื่องงานโดยสิ้นเชิง เพราะว่าดาวการเงินของ ดาวการเงินของชาวธนูน่ะ ตอนนี้เป็นเกษตราธิบดีนะคะ คือดาวพระเสาร์ แล้วดาวของชาวราศีธนูก็ยังไปเป็นอุดมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์ด้วย ปทุมเกณฑ์ด้วย อุดมเกณฑ์ด้วย รุ่งเรืองและร่ำรวยด้วยนะคะ ต่อให้งานมีปัญหาและอุปสรรคมันเป็นแค่ช่วงแบบ ขยัก ขยขยักขยัก <laughs> อะไรสะดุดนะคะ เหมือนกับว่าสะดุดเพื่อให้แบบก้าวไปได้อย่างราบรื่น เหมือน เหมือนเป็นการย้อนกลับมาทบทวนตัวเอง ย้อนกลับมาทบทวนเรื่องงาน เพื่อที่จะเดินหน้าต่อให้ราบรื่น กลับมาแก้ไขปัญหา กลับมาวางแผนงานใหม่ กลับมาทบทวนงานใหม่ แล้วต่อไปนี้ตลอดปีคือแบบยิงยาว ยิงยาวเท่านั้น ยิงยาวแล้วมีแต่ผลงาน ผลงาน ผลงาน ความสำเร็จ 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 เห็นไหมคะ คุณได้อะไรมากมายเลย เงินก้อนใหญ่เข้ามา ช่วงเวลาแห่งการกอบโกยเงิน งานยังไม่เป็นที่ งานยังไม่เป็นที่ พอใจอย่างที่คุณอยากได้ แต่ว่าผลตอบแทนนั้น มั่งคั่งแน่ๆ ผลตอบแทนนั้นล้นหลามแน่ๆ ช่วงเวลากอบโกยมาถึงคุณแล้วค่ะ นี่ เต็มเปี่ยมไปด้วยเงินนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยเงิน ความมั่งคั่ง การสร้างสรรค์ ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาแล้ว ทีนี้เรามาดู ไพ่ Oracle ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรชาวธนูบ้างคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน ดูกันเลยค่ะ มีพลิกออกมา No place like home oh soulmate <laughs> soulmate พยายามทำใจให้มีความสุขนะคะ ดาวการงาน แล้วก็ดาวความรักของชาวธนูเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะ รู้ไหมดาวพุธนะคะ แสดงว่าถ้าหากคุณ มีความรักที่มีความสุข งานของคุณจะหนักหน่วงแค่ไหนคุณก็จะไปได้ ถ้าคุณมีความสุขในความรัก ถ้าคุณมีความสุขในห้วงรักน่ะ <laughs> ถ้าคุณมีความโรแมนติกในหัวใจ ต่อให้คุณมีปัญหาอะไร เอฟคิดว่าคุณก็จะมีพลังนั่นแหละ ก็ตัวคุณเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าหากงานจะมีปัญหาขนาดไหนก็ตามแหละ แต่คุณมีความรักที่มีความสุข แต่คุณมีหัวใจรักที่มีความสุขน่ะ เดี๋ยวพลังงานแห่งความรักจะพาคุณชนะทุกอุปสรรค อันนี้เรื่องจริงสำหรับชาวธนูจริงๆ ดาวพุธคือดาวคู่ครองด้วยนะคะ คือดาวคู่ครองด้วย ชาวธนูส่วนใหญ่จะพบรักที่เป็นเนื้อคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมจากการทำงานนะคะ ตัวคุณนะมักจะพบรักจากการทำงาน ตัวคุณมักจะเจอคู่ที่แท้จริงจากงาน โซเมท ใครบางคนก็อาจจะเจอคู่จากงานจริงๆด้วย ใครบางคนแปลว่า ต่อให้คุณ จะมีความวุ่นวายในเรื่องงาน ปัญหามากมายเข้ามา แต่คุณมีพลังสูงมากๆเลยที่จะต่อสู้ อาจจะเพราะว่าคุณกำลัง lucky in love อาจจะกำลังมีความผาสุกใจในเรื่องของความรัก และความรักเป็นพลังใจให้คุณแบบต่อสู้ในชีวิต ก่อร่างสร้างตัว มีพลังแห่งความหวังใหม่อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> จริงนะเรื่องนี้ จริงเลยสำหรับชาวธนูราศีธนูลัคนาธนูนะคะ นี่ไพ่ของความเป็นบ้านความมั่นคง building block ต่อให้มีอุปสรรคใดๆเข้ามาในเรื่องงาน ก็พยายามทำใจให้สบาย พยายามยินดีในสิ่งที่เป็น พยายามยินดีในสิ่งที่ทำอยู่ณเวลานี้นะคะ เพราะว่างานที่คุณทำอยู่นะมีโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จให้กับคุณอย่างยั่งยืนแน่ๆ ยั่งยืนอย่างแน่นอน อะไรที่เข้ามาในเวลานี้จะวัดพลังใจ และถือเป็นโอกาสที่คุณจะได้สร้างผลงานยิ่งใหญ่ที่ทำให้เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หัวหน้า ใครๆก็ตามมองเห็นความสามารถของคุณนะคะ มองเห็นความรู้ มองเห็นความสามารถของคุณ แล้วคุณจะถูกวางตัวเอาไว้ในโชคชะตาระยะยาวเลยว่าคุณจะต้องเติบโตไปเป็นใคร บางคนก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีอายุถึงเกณฑ์แล้ว แต่ว่าถึงไม่ใช่ในช่วงเดือนมิถุนาที่คุณจะได้สิ่งดีๆ เหรียญทองถ้วยรางวัลเรื่องงานน่ะ คุณก็ต้องรออีกนิดนึง ยังไงยังไงงานที่คุณทำอยู่นี้จะพาคุณไปยั่งยืน มั่นคงอย่างยั่งยืน จะก้าวไปสู่ตำแหน่งฐานะ หน้าที่การงานเกียรติยศชื่อเสียงที่ดีงาม ชาวธนูจะต้องมีความสุขผ่องใสในหัวใจมากๆ โดยเฉพาะถ้าเจอคู่ที่เชิดชูคุณในเรื่องของความสุขทางใจ ที่สร้างความอบอุ่นให้กับคุณ ที่สร้างความปลอดภัยทางหัวใจทางดวงใจให้กับคุณน่ะ งานของคุณก็จะสำเร็จ ขอเพียงมีความรักอยู่ในหัวใจ ชาวธนูจะพุ่งชนได้ทุกอุปสรรคแล้วคุณจะได้รับชัยชนะนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินบ้างค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเจอสถานการณ์ใดในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คะไพ่นี้ค่อนข้างสับยาก ใบแรก The Fool ค่ะ The Fool The Devil ค่ะ โอ้ สิบเหรียญ ดับเบิลสิบเหรียญนี่ ดับเบิลสิบเหรียญ ช่วงเวลาแห่งการกอบโกยมาถึงแล้ว มีคนจะได้เป็นอิสระจากหนี้สินใดๆด้วยนะคะ บางคนมีเกณฑ์ชำระสะสางหนี้สิน เคลียร์หนี้เคลียร์สินน่ะ หรือใครบางคนอาจจะแปลว่า คนที่เคยเบียดเบียนเรา คนที่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรทางด้านการเงินของเรา เขาจะปล่อยมือนะ เขาจะ เขาเรียกอะไรนะ เลิกเบียดเบียนเราแล้วนะคะ หรือถ้าหากคุณเคยเจอสถานการณ์สูญเสียในเรื่องของการเงิน Devil นะคะ Devil คือจอมปีศาจก็ได้ คือสถานการณ์ฉ้อฉล สถานการณ์ที่เอาเปรียบในเรื่องเงิน ถ้าหากคุณเคยสูญเสียไปแล้วให้ทำใจให้สบาย ปล่อยไป เพราะจริงๆแล้วโชคชะตาของคุณมาถึงเกณฑ์ที่จะได้กอบโกยเงินแบบขนาดมโหฬารมากกว่าเดิมนะคะ ชดเชยความสูญเสียของคุณไปได้ทั้งหมดเลย ห้าถ้วย เจ็ดไม้เท้า The Magician นี่ความสามารถในการสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่ง แปด แปดไม้เท้า ชาวราศีธนูลัคนาธนูที่มีเกณฑ์การเสียเงินไปก่อนหน้านี้ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียดายนะคะ คุณจะคว้าเอามาใหม่ได้มากกว่าเก่าด้วยซ้ำ เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่คุณสูญเสียไปนะคะ ชัยชนะอยู่ในมือคุณ คุณจะ ได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างที่คู่ควร จริงๆแล้วคุณสร้างฐานบารมีมาเพื่อที่จะได้ความรุ่งเรืองนานาประการนะคะ โดยเฉพาะขวบปีนี้น่ะเป็นขวบปีที่คุณกำลังจะ ก้าวขึ้นไปสู่ความมั่นคงอย่างแท้จริง เป็นชีวิตที่จะจะสร้างรากฐานที่แท้จริงให้กับชีวิตของคุณเหมือนมาถึงจุดที่คุณหมดวิบากกรรมในเรื่องการสูญเสียแล้ว The Fool รอดปลอดภัยออกมาจากความสูญเสียแล้วนะคะ หมดวิบากกรรมพ้นเคราะห์พ้นโศกในเรื่องการไม่ได้ดั่งใจเกี่ยวกับเรื่องเงิน คุณจะไม่เจอเรื่องฝืดเคืองอีกต่อไป คุณ ผ่านบทเรียนอะไรทั้งหมดแล้วเอฟคิดว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูจำจะต้องไปเจอสถานการณ์ที่บางทีผิดหวังบ้าง สูญเสียบ้าง เจอบทเรียนหนักๆในชีวิตมามากกว่าคนอื่นบ้าง เพราะว่าคุณกำลังจะคว้าเอาอะไรที่ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมน่ะ การเงินที่ร่ำรวยรุ่งเรือง ช่วงเวลาแห่งการกอบโกยให้ได้มาซึ่งเงินที่มากๆ ให้คุณต้องไปเจอสถานการณ์ที่เป็นบทเรียนในชีวิต เพราะพอที่เพราะพอคุณมาได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม รุ่งเรืองกว่าเดิม มั่งมีกว่าเดิม คุณจะรู้จักวิธีแบบเก็บ คุณจะรู้จักวิธี หมุนเวียนเงิน คุณจะรู้จักวิธีลงทุน คุณจะรู้จักวิธีสร้างให้งอกเงย และรู้วิธีการควบคุม นี่เหมือนทำท่า แสดงวรยุทธ์อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> รู้วิธีควบคุมให้เงินนี้งอกเงยได้ด้วยตัวเอง คุณมาถึงจุดที่คุณกำลังจะแบบสร้างความมั่งคั่งแบบยั่งยืนให้กับตัวเองแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะไม่เจอสถานการณ์อะไรที่ร้ายอีกแล้วแหละ ใช้เวลาช่วงนี้ให้ เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ เพราะนี่คือช่วงที่จะต้องรุ่งเรืองจริงๆ ช่วงที่จะต้องมั่งคั่งจริงๆแล้วแหละ โดยเฉพาะผู้ที่มีลัคนานะคะ ลัคนี่ไง โชคใหญ่มาแล้ว grounding เมื่อกี้เอฟเพิ่งพูดถึงคำว่ารากฐานที่มั่นคงแล้วนี่ รากฐานที่มั่นคงขึ้นมาจริงๆเลยเห็นไหมคะ พระหัตถ์ทรงศักดิ์แช่มช้อย พระหัตถ์สี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเอ่ยในช่วงปีนี้แหละที่คุณกำลังจะได้เจอ เป็นอุดมเกณฑ์ซึ่งแปลว่าเกณฑ์เศรษฐีด้วยนะคะ มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี เป็น เป็นคนที่กำลังจะกอบโกยอะไรดีๆในช่วงนี้ได้อย่างมากมาย แล้วจะดีไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยๆ ไม่ได้จบแค่ปีนี้แน่ๆ เพราะว่าปีหน้าก็จะได้สิ่งดี คุณจะมีโชคชะตาที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ตัวคุณเองนี่จะเป็นคนที่จะโชคดีอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากใครเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ว่าจะเจอคู่ที่จะพากันรุ่งนะคะ จะมีแต่รุ่ง จะเจอรากฐานที่สำคัญแห่งชีวิตอย่างแท้จริง และจะเป็นรากฐานที่ยืนยาว คุณเหมือนกับ ผ่านอะไร ร้ายที่สุดมาทั้งหมดแล้ว ผ่านวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองอย่างร้ายที่สุดมาทั้งหมดแล้ว เพื่อเป็นฐานเหมือนเราจะเจอความมั่งคั่งร่ำรวย เราต้องไปเจอแรงกระเพื่อมหรือแบบ การเจียระไน เพื่อให้เรากลายเป็นคนที่แบบ เข้มแข็งในเรื่องการเงินและมีบทเรียนในเรื่องการเงินมาก่อน ให้เราวางรากฐานใน grounding เหมือนไพ่นี้เลย grounding สร้างรากฐานก่อร่างจะสร้างบ้าน ก็ต้องวางแบบแผน วาดแผนผังอะไรเขาเรียกอะไร วางแบบวาดแบบก่อน แล้วก็แบบค่อยๆเตรียมพื้นที่อะไรแบบนั้นนะคะ นี่ยังไม่ถึงจุดที่คนจะรวยที่สุดด้วยซ้ำ นี่คือการเตรียมพื้นที่รากฐานที่มั่นคง เพื่อที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นไป เมื่อกี้มีทั้งบ้าน อสังหาริมทรัพย์อะไรมากมายที่คุณกำลังจะได้มากลายเป็นขุมทรัพย์สมบัติพัสถานที่คุณกำลังจะได้รับ ปีนี้เป็นปีที่คุณจะย่างก้าวเข้าไปสู่คนที่มีความมั่งคั่ง เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ปีถัดๆไป คุณจะแบบเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าคุณมาไกลขนาดไหนนะคะ คุณจะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าโอ้ฉันมาไกลขนาดไหน ตั้งแต่เด็กฉันเป็นอีกแบบหนึ่งพอโตพอฉันโต พอฉันโตขึ้นมาฉันเป็นอีกแบบหนึ่ง พอฉันแบบเริ่มเข้าสู่วัยกลางคน โอ้โหทำไมทุกอย่างถึงได้แบบ มั่งคั่งขึ้นมาขนาดนี้ ทุกอย่างถึงได้แบบเบ่งบานขึ้นมาขนาดนี้ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วดวงชะตาของคุณฐานบุญฐานบารมีของคุณ เกิดมาเพื่อสร้าง เกิดมาเพื่อสร้าง คุณมีฐานบุญที่จะต้องได้สิ่งที่มั่งคั่งอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นคุณจึงต้องเกิดมาเพื่อสร้างนะคะ สร้าง พอสร้างก็รู้วิธีการหามา พอรู้วิธีการหามาและรู้ด้วยว่าหนทางใดจะเป็นตัวพาเสียออกไปนะ เป็นตัวพาเสียออกไป คุณจึงรู้วิธีการปกป้องให้สิ่งเหล่านี้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติพัสถานเหล่านี้แบบอยู่แบบยั่งยืน แล้วถ่ายทอดความรู้ลงไปมากมายให้กับแบบ ลูกหลานของคุณอีกนะคะ นี่แหละคือเรื่องการเงินที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย เอฟคิดว่าดวงคุณจะเป็นเศรษฐีแล้วแหละ ดวงเศรษฐีดวงเริ่มต้นกอบโกยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของความรักกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูจะ มีสถานการณ์ความรักแบบใดในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คะ แปดดาบ แปดดาบ ความไม่ชัดเจน หรือสถานการณ์รักที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ คุณอาจจะเจอความรักแบบทางไกล หรือตอนนี้คุณและคนรักของคุณอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ โอ้ สิบถ้วย แต่มีความรักที่ส่งถึงกันตลอดเวลา จริงๆแล้วสิบถ้วยคือไพ่ของความสุขความสมหวัง ความสุขความสมหวัง ราชินีถือเหรียญ ทรงคุณค่าอยู่กลางใจ ไฮโลแฟนต์ สายสัมพันธ์ที่ผูกพันแน่นหนา เก้าเหรียญ คุณค่าเหลือเกิน ความมีคุณค่าเหลือเกิน เก้าเหรียญแล้วก็เก้าถ้วย ใต้สำรับเด็กถือถ้วยนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู บางคนก็เป็นคนโสดจริงๆ บางคนก็เป็นโสดจริงๆ แล้วกำลังจะเจอคนรัก กำลังจะพบความรัก กำลังจะเจอเนื้อคู่ที่จะอยู่ด้วยกันแบบยั่งยืนเป็นรากฐาน สร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับกันและกันนะคะ เอฟเปิดไพ่ เอฟเปิดไพ่ Oracle ให้เลยทีเดียว เอา Oracle ด้วย มาดูกันเลยค่ะความรัก ของชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้างคะ Caution ระมัดระวัง ความระมัดระวังขึ้นมา Healing การเยียวยา Soul Connection นี่ไง กำลังจะเจอคู่ที่มีสายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณ Rejection การปฏิเสธ บางคน บางคนก็เจอสถานการณ์รักที่เพิ่งจะเลิกรากันมานะคะ เพิ่งจะเจอสถานการณ์รักแบบ ขาดมาจากความสัมพันธ์หนึ่งอะไรแบบนั้นนะคะ เลิกรา แล้วกำลังจะได้พบรักใหม่ที่เข้ามาเยียวยา Soul Connection เป็นคู่ที่แท้จริงเลยที่จะเข้ามาหลังจากนี้ Healing แล้วเยียวยาคุณทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนตัดตัดขาดออกมาจากสายสัมพันธ์ ที่ไม่ใช่ เพื่อที่ จะได้ ไปต่อกับสายสัมพันธ์ที่ใช่นะคะ สำหรับบางคนที่ยังเป็นคู่ แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจ มีเหตุการณ์ที่เข้าใจผิด มีเหตุการณ์ที่จะต้องประนีประนอมกัน ถ้าหากคุณยังมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันอยู่ ถ้าหากคุณยังมีความสุขเมื่ออยู่ใกล้ๆกัน ถ้าหากคุณยังมีความพิศวาสอยู่ใกล้ๆกันแล้วชื่นใจเป็นความสุขของกันและกัน สร้างแรงบันดาลใจดีๆ แต่มีเหตุให้ต้อง อ่า ไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณจะได้มีสถานการณ์ที่เยียวยากันและกัน เดี๋ยวคุณจะได้มีการประนีประนอมเข้าหากัน แล้วเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้ง แล้วเคลียร์ใจแล้วไปต่อไปด้วยกันต่อนะคะ สำหรับอะไรที่ไม่ใช่ มีเหตุให้จะต้อง ลาจาก ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสก็ต้องลาจาก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบความรักใหม่ที่เป็น soul connection คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คนที่จะอยู่ใกล้ๆแล้ว สร้างแต่สิ่งดีๆร่วมกันอย่างแท้จริง เก้าเหรียญ เก้าถ้วยนี้ ไม่ว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูจะ ยืนบนเส้นทางไหน โชคชะตาของคุณจะหมุนวนให้คุณไปเจอกับเส้นทางไหนก็ตาม มันจะเป็นเส้นทางที่แท้จริง และจะอยู่อย่างยั่งยืนมั่นคงไปตลอด นี่คือการวางรากฐานที่แม่ที่แท้จริงนะคะ ที่แท้จริงที่ยั่งยืนที่มั่นคงแห่งความรักแล้วในรอบนี้ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาว ธนูนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจอย่างระมัดระวังนะนี่คัวชั่น ตัดสินใจด้วยความ ชัดเจนในหัวใจ อันนี้จะต้องขอไพ่เพิ่มเติม เอฟ ใช้ไพ่นี้เพิ่มเติมให้ กลยุทธ์และยุทธศาสตร์ กลยุทธ์และยุทธศาสตร์ Journal Lock คุณมีเส้นทางที่ล็อกเอาไว้แล้วน่ะ The Thinking Woman ใช้ความคิดอย่างชาญฉลาด Patient อดทน ได้สำหรับนักรบสงคราม ยอดนักรบ <laughs> แล้วก็สงคราม คิดว่าคุณจะเจอแรงปะทะมากมายเลยในความรักความสัมพันธ์ในรอบนี้ แต่คุณจะผ่านไปได้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณมีเส้นทางที่พรหมลิขิตจัดวางไว้ให้คุณแล้วว่าคุณจะไปในทิศทางไหน นี่เส้นทางถูกล็อกเอาไว้แล้ว Journal Lock นะคะ เส้นทางใดก็ตามที่คุณไปนะ มันเป็นหนทางที่จะพาคุณไปสู่ การมีคู่แท้ทางจิตวิญญาณ Soul Connection คุณจะต้องมีคู่ที่แบบ เจริญรุ่งเรืองทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน <laughs> เจริญรุ่งเรืองทางจิตวิญญาณไปด้วยกันน่ะนะคะ น่าจะใช่เลยแหละ อะไรที่เป็นความชาญฉลาด อะไรที่เป็นความรุ่งเรืองทางจิตวิญญาณ เหมือนคู่บารมีแบบนั้นนะคะ คุณเหมือนกับว่าถ้าอะไรที่ไม่ใช่น่ะ ยังไงยังไงโชคชะตาก็จะผลักออกจากชีวิตคุณเองนั่นแหละ เพราะว่าชาวธนูมาถึงช่วงรากชะตาแห่งการสร้างบารมี มาถึงช่วงรากชะตาแห่งการเจริญเติบโตแล้วนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ ก็จะถูก ผลักออกไปโดยโชคชะตา สุดท้ายเส้นทางเดินนี้ของคุณจะเหลือแต่สิ่งที่ใช่ เพราะว่าสิ่งนี้จะพาคุณไปสู่ความรุ่งเรืองทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง คุณมาถึงรอบที่คุณจะได้ เจอหนทางที่แท้จริงของเป้าหมายชีวิตแล้ว ยุทธศาสตร์ชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นตอนนี้ <laughs> คุณก้าวเข้ามาสู่แผนยุทธศาสตร์ของชีวิตชาติภพนี้ของคุณแล้ว ต่อไปนี้เป็นการเดินทางตามเป้าหมายแห่งจิตวิญญาณโดยแท้จริงนะคะ นี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกตอนเราอ่านเรื่องของ Pick a card Pick a deck กันนะคะ อันนี้ก็จะดูให้ประมาณนี้แหละ สิ่งใดที่ใช่ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละ คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณนะคะ ถ้าสิ่งใดที่ไม่ใช่ก็จะมีเหตุให้กระเด็นออกไป แล้วคุณจะไม่มีความผูกพันอะไรเท่าไหร่ แต่สิ่งไหนที่ใช่คุณจะมีความผูกพันเหลือเกิน คุณจะมีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ คุณจะมีความรู้สึก คุณจะมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งน่ะ ดิ่งลึกและลึกซึ้ง ดีฟ และคุณจะเข้าใจได้เองว่า แบบไหนคือสิ่งที่ใช่นะคะ <laughs> อ่านได้เท่านี้สำหรับชาวธนู ประมาณนี้แหละ แต่ยังไงยังไงคุณจะเจอความสมหวังในความรักแล้ว สิบถ้วย โดยส่วนใหญ่ชาวธนูในเดือนนี้ก็จะเป็นคนที่สบายใจในเรื่องของความรักนะคะ ต่อให้มีอุปสรรครอบด้าน ต่อให้มีปัญหาเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น แต่คุณมีความสุขดีในหัวใจของคุณนะตอนนี้ นี่คือช่วงที่จะคืบคลานเข้าสู่ เข้าสู่รากฐานแห่งจิตใจ เข้าสู่แบบรากฐานแห่งความรักที่จะถาวรแล้วนะคะ ใจของคุณมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วต่อไปมันก็จะมีแต่อะไรที่ดีๆดีๆเกิดขึ้นกับคุณ สำหรับวันนี้แอปขอทำนายให้เพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ